คลิปนี้ ก็มาดู Power Amp เอ คิว นะครับ สามร้อยวัตต์คูณสี่นะครับ วัตต์แม็กนะครับ ตัวนี้เรา ลูกค้ามาโมนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันบ้างนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ ชุดไฟ มัดเพิ่มใหม่นะครับ พันใหม่ ชุดขยายแล้วก็เปลี่ยนยกชุดนะฮะ ชุด power ชุดไฟนี่ก็เปลี่ยนยกชุดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ต่อไฟเข้าเรียบร้อยนะครับ ไฟ power on แล้ว เดี๋ยวลองเร่งเสียงขึ้นนะ อันนี้ เกณฑ์เอาลงสุดนะครับผม เนี่ยลงสุดเลย ยังไม่ยกขึ้นเลยครับ จูนเสียงนิดนึงครับผม ให้มีจังหวะโป๊ะโป๊ะหน่อย เดี๋ยวขอเร่งเสียงหน่อยนะครับ
Touch me, warm me, love me, summer morning kisses. Summer is here. Our love is so near. Summer is here. Our love is so near.
โอเคนะครับ ท่านไหน ชอบแนวเสียงใสๆนะครับ แรงๆจัดจ้านกันเลยนะครับ ก็ติดต่อ มาตามที่อยู่นี้เลยนะครับ เทพออโต้โมดิฟายครับผม โดยทีมงาน สายเทพเจ้าเดิมนะครับผม โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอแรงๆกันหน่อยฮะ รอบนี้